ไปดูทางด้านของบิ๊กโจ๊กครับ ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ เรียกสอบนายตำรวจหลังพบเอี่ยวแก๊งจีนอุ้มเพื่อนร่วมชาติทรมานตัดนิ้ว บังคับเรียกค่าไถ่เนี่ย30 ล้านบาท เพื่อที่จะแลกกับอะไรครับ แลกกับอิสรภาพนั่นเอง จากกรณีเกิดเหตุกลุ่มคนร้ายนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มคนจีนนะครับ
ครับ
ก่อเหตุอุ้มมิสเตอร์เหรินไฮโบ อายุเนี่ย40 ปีเป็นสัญชาติจีนนะครับ
ครับ
เขาจับไปพันธการมัดมือมัดเท้าทรมานทำร้ายร่างกาย
อืม
ตัดนิ้ว และยังบังคับเรียกค่าไถ่30 ล้านบาทเพื่อแลกกับอิสรภาพ โดยแฟนสาวเนี่ยก็มาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา กระทั่งคนเจ็บเนี่ยครับตะเกียกตะกายหนีตายออกมาขอความช่วยเหลือ
ครับ
ล่าสุดนะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยว่าในขณะนี้เนี่ยทราบข้อมูลของผู้กระทำความผิดแล้ว ส่วนหนึ่งเป็นขบวนการของคนจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายทั้งหมด แล้วก็ยังเป็นบุคคล overstay มากกว่า 1 ปี ใช้วีซ่าการขออยู่ต่อในรูปแบบของนักเรียน ทางฝ่ายผู้ต้องหาได้ไปยื่นขอวีซ่าที่ตม.อุดรธานี ส่วนทางผู้เสียหายได้ไปขอต่อวีซ่าที่ตม.แพร่ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยจะต้องเรียกผู้กำกับตม.อุดรธานี และสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดแพร่เข้าพบเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการขอต่อวีซ่า
ครับ
พร้อมกันนี้ก็มีการสั่งการไปตรวจสอบข้อมูลนะครับ การเชื่อมโยงในการรู้จักกันของกลุ่มคนร้าย ซึ่งอาจจะรู้จักกันมาก่อน แต่อาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลัก
อืม
และก็คาดว่าน่าจะเป็นขบวนการของ call center หรือยาเสพติด พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมักจะมาในรูปแบบเช่นนี้ ส่วนด้านเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดชลบุรีเขต 2 ยังนำกำลังไปตรวจสอบนะครับภายในหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่ห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่ง ไปเพื่อที่จะไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ก็ยังไปพบอะไรรู้ไหมคุณปานชัย
พบอะไรครับผม
เขาไปพบเชือก
อืม
ไปพบเทปกาว ลักษณะคล้ายๆกับในคลิปที่เคยมีคลิปออกมานะครับก่อนหน้านี้เขาไปเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละนะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นไปตรวจพิสูจน์ แต่ณตอนนี้เนี่ยยังไม่ขอเปิดในรายละเอียดใด
ครับ อืม
ๆ นะครับ
นะครับ แล้วก็ในโอกาสต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็วันนี้ก็สั่งให้ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับนะทั้งความเชื่อมโยงในเรื่องของการรู้จักกันกลุ่มดังกล่าวเนี่ยต้องรู้จักกันมาก่อนนะฮะนะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีการทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์เป็นหลักผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องนะครับนะก็คงจะไม่พ้นเรื่อง ก็มีไม่กี่เรื่องนะครับนะเป็นเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องยาเสพติดอะไรต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้กระบวนการเหล่านี้ก็จะมีลักษณะอยู่แค่นี้